สวัสดีค่ะ ฉันอารีจันทราจ้ะมาจากสมุทรสาคร เมื่อ 20 กว่าปีก่อนนี่เคยเป็นมะเร็งที่เต้านมแล้วก็ผ่าตัดออกไป แล้วอยู่ๆมาเมื่อพ.ศ. 61นี่ก็เป็นอีกประมาณสัก3 เซนฝ่า ที่โรงพยาบาลรามาก็กรีดเราออก ก็ให้คีโมฉายแสง ก็จะไม่ไหวเหมือนกัน พอ61มาเป็นที่มดลูกอีกเลือดไหลไม่ออก
คือ เดี๋ยวก่อนนะ ทีแรกเนี่ยเขาเป็นมะเร็งเต้านม
ใช่
แล้วก็ผ่าตัด
ค่ะ
แต่สิ่งที่คุยให้ผมฟังคือคุณเล็ก มันทรมาน ยิ่งกว่าตกนรก ทุกครั้งที่ไปฉายแสง ใช่ไหม
ใช่ ที่เวลาเขาจะเป็นนะมันก็เหมือนเข็มทิ่มจี๊ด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 ตามที่หน้าอกนะ เจ็บแต่ก็พูดอะไรไม่ออกไอ้แต่น้ำตาไหล พอครั้ง64นี่ เป็นอีก ให้คีโมฉายแสงก็ทำแบบผลก่อนอีก แล้วก็มา64มาลงที่มดลูก
เป็นทั้งเต้านมและลามเข้ามดลูก
เพราะว่ามันมีเซลล์ของมันไปได้เรื่อยเลย แล้วทีนี้ เดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวก่อนเรากิน
เดี๋ยวก่อน
ต้นปี
ช่วงนี้ก่อนหน้านี้เขาก็รักษาคุณหมอกับแพทย์แผนปัจจุบันตลอดมา ทั้งมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูก ทุกครั้งเวลาไปตรวจร่างกายก็คือตรวจเลือด ปรากฏว่าผลเลือดมันก็จะมีแต่เชื้อมะเร็ง
ใช่ค่ะใช่
รักษาอย่างต่อเนื่องนะฉายแสงคีโมคืนแรก
ค่ะ
ตรวจเลือดครั้งไหนก็มีเชื้อมะเร็งในร่างกาย
เชื้อมะเร็ง
วันแรกที่มาเจอผมหน้าตาเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะต้องบอกไปก่อนนะ ดำคล้ำไหม้ เนื่องจากว่าเรื่องราวของการคีโมมันมีผลต่อ ร่างกาย แล้วหลังจากนั้นมาก็เริ่มมากินสินค้าของไลออนมอลเรากินอะไรบ้างจ๊ะ
ครั้งแรกก็มากินงาดำแล้วก็เมล็ดผักแล้วก็ไฟตัวเอตอนนั้นมีแค่3ตัวเอง
ครับ
พออยู่มาอีกสักประมาณ 4-5 เดือนก็มีตัว MC มา ก็กินได้สัก2กล่อง ก็กินมาเรื่อยๆ จนครั้งล่าสุดนี่ เดือนพฤษภาวันที่26ไปทำ MRI มา แล้วพอวันที่1มิถุนาไปให้คุณหมอตรวจคุณหมอบอกว่าไม่พบเชื้ออะไรแล้วคุณป้าไม่มีแล้วบอกก็ดีใจมันถูกลอตเตอรี่เลย
มีผลตรวจยืนยันด้วยนะว่า เมื่อเดือนมิถุนายนตรวจแล้วไม่พบเชื้อมะเร็งหลังจากกินสินค้าเราไป4 เดือนแล้วไม่วันนั้นครับตรวจย้ำอีกหนึ่งรอบ ล่าสุดใช่ไม่ใช่
วันที่13ที่ผ่านมาไม่เป็นอะไรค่ะ
ตรวจย้ำครั้งที่13ที่ผ่านมา
ค่ะ
ปรากฏว่าปัจจุบันนี้ไม่มีเชื้อมะเร็งในร่างกาย บอกให้ซิว่าดีใจไหม
ดีใจมากเลยค่ะเพราะที่หายมานี่เพราะผลิตภัณฑ์ของบริษัทไลออนมอลเขาดีทุกตัวจริงๆนะคะ แม้กระทั่งไฟโตเอสกินแล้วถ่ายมันจะออกมาหมดเชื้ออะไรต่างๆมันก็ไม่มีค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนี่ยก็เชื่อเพราะโดนกับตัวมาเองแล้วเนี่ย แค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
และที่สำคัญคือคนนี้นะ วันนั้นผมตกใจ เขาบอกว่าเปิด dealer downline ก็ไม่มีสักคนเดียว ไม่มี downline เลยนะ สมัครเป็นสมาชิกซื้อสินค้าเพื่อเอาสินค้าไปกินเพื่อรักษามะเร็ง วันถัดมาก็เปิด dealer ปรากฏว่า เขาเปิด dealer ไป59,000เหตุผลที่เปิด dealer เพราะอะไร
หมั่นไส้คุณเล็กว่า แก่ๆอย่างเงี้ยเหรอมาฟังอย่างเดียวละไม่ได้ซื้อหรอก
เหตุผลที่เมื่อเช้านะถึงไม่กล้าแตะตรงนั้นไง คือเราบอกว่าวันนี้คนอายุเยอะนะครับก็คงไม่ได้ทำสายงานก็คงซื้อเพื่อบำรุงสุขภาพ เขาได้ยินแล้วก็ปี๊ดยังไงก็ไม่รู้อีกวันหนึ่งก็ชวน upline เข้ามา ไปเปิด dealer แล้วถามว่าทำไมน้องจุกจะไปเปิด dealer ก็บอกว่ามันไส้ตะเล็กมัน ดูถูกคนแก่หาว่าคนแก่ไม่มีทางคุย รักมากรักมากรักมาก โอเคโอเค